ขอนอบน้อม แด่องค์พระรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ อำนวยอวยพรญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน ขอต้อนรับอรุณวันใหม่ วันนี้ เป็นวันที่ 5 เดือน กรกฎาคม 2566 ตรงกับ วันแรม3 ค่ำ เดือน 8 อนุโมทนาบุญกับญาติโยมผู้รับฟังทุกๆท่าน รายการธรรมะรับอรุณ ให้ธรรมะแก่ญาติโยมทั้งหลาย ต้อนรับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ที่ให้แสงสว่างแก่ชาวโลก ให้ได้เห็นทุกสรรพสิ่ง แสงสว่างแห่งพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แสงสว่าง คือปัญญา สัจธรรมความจริงแก่ชาวโลก ให้ได้รู้ความเป็นจริงให้อยู่กับความเป็นจริง ให้ ปฏิบัติถูกต้องตามความเป็นจริง อันนี้ก็คือพระธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ญาติโยมทั้งหลาย ใกล้เทศกาล เข้าพรรษามาแล้ว ญาติโยมทั้งหลาย ก็คงจะเตรียมใจ เพื่อต้อนรับ เทศกาลบุญ เดือน 8คือบุญเข้าพรรษา การเข้าพรรษาของพระภิกษุสงฆ์นั้น เป็นเรื่องของพระธรรมวินัย เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องปฏิบัติ ตามพุทธบัญญัติ แต่เรื่องของญาติของโยมนั้น ก็คือการทำบุญสุนทรทาน การทำบุญนั้น ทำให้เรา มีความสุข เมื่อได้ทำบุญ ก็คือเราเป็นผู้ที่ มีความยึดมั่นถือมั่น ในเรื่องของการทำบุญ บางทีเราทำบุญ อาจจะถูกหรืออาจจะยังไม่ถูกก็ตาม แต่เจตนาของเรานั้น เราอยากทำบุญ ก็มีการบอกบุญ ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทำ ผู้ที่บอกบุญนั้น ก็คือมีความปรารถนา ให้ท่านได้ทำบุญ เมื่อเรามีโอกาสที่จะทำได้เราก็ทำ การทำบุญนั้น ไม่ได้หมายความว่า จะต้อง มีทรัพย์มากๆจึงจะทำบุญได้มาก หรือเสียสละมากได้บุญมากอย่างที่เราเข้าใจ อยู่ที่เจตนาของการทำบุญ ก็คือเจตนาเราเป็นกุศล มีจิตเลื่อมใส มีใจศรัทธา จิตเลื่อมใสนั่นก็คือว่า เลื่อมใส ในกิจการ หรือในบุคคล ที่เราจะทำบุญนั้น เช่นเราเห็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็เกิดศรัทธาอยากจะทำบุญ เมื่อเกิดศรัทธาแล้ว เราก็เกิดความอยากทำบุญ ศรัทธาแปลว่าความเชื่อ เชื่อว่า ทำบุญกับท่านแล้วได้บุญมาก คือมีความเชื่ออย่างนั้น เพราะท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็เกิดศรัทธา ศรัทธาคือความเชื่อความมั่นใจ แล้วเราก็ทำบุญตามความ เชื่อความมั่นใจนั้น ปัจจุบันนี้ อาจจะมีสิ่งที่เราเองนั้น อาจจะ เกิดความลังเลในการทำบุญ คือมีความลังเลใจว่า ทำแล้วจะได้บุญหรือเปล่า ผู้ที่รับทานของเรานั้น เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือไม่ เราก็เกิดความลังเล อย่างที่ เราได้ยินข่าว เกี่ยวกับเรื่อง พระภิกษุบางรูป อาจจะมีความประพฤติปฏิบัติ ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ดีงาม ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า เสื่อมศรัทธาความเลื่อมใส ในผู้ที่เราจะทำบุญนั่น โดยความเป็นจริงแล้วเราก็พิจารณาด้วยปัญญาของตนเองได้ว่า ท่านเป็นผู้ที่ควรแก่การทำบุญหรือไม่ เพราะว่า พระภิกษุผู้รับบุญรับ ทานวัตถุของท่าน ก็มีมาก มีผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มี ผู้ปฏิบัติไม่ดีก็ มีมาด้วย มันอยู่ที่เรารู้จักเลือก ทำในบุคคลที่เรา ควรทำ เมื่อเราเลือกได้แล้วเราก็ ทำบุญด้วยความมั่นใจ ทำแล้วมีความสบายใจ การทำบุญคือการเสียสละ เสียสละสิ่งที่เป็นของตน เป็นการกำจัด ความโลภ หรือความตระหนี่ ออกจากจิตใจของเรา ความโลภก็คือความอยากได้ เราก็อยากได้กันทุกคน อยากจะได้สิ่งนู้นอยากจะได้สิ่งนี้อยากจะได้สิ่งนั้น ความอยากได้นั่นมันก็ มีการควบคุม มีการ บังคับ ที่ใจของเรานั่นแหละ ให้ลดความอยากได้ ก็คือการให้ทาน การให้ทานเป็นการกำจัดความโลภ กำจัดมัจฉริยะ คือความตระหนี่ออกจากจิตใจของเรา ใจของเราก็สบาย เพราะไม่มีความตระหนี่ ความตระหนี่เป็นมลทินของการให้ทาน คนที่มีความตระหนี่อยู่ในจิตใจ แม้มีสมบัติมากมายสักปานใดก็ตาม ทำบุญไม่ได้ บริจาคอะไรแก่ใคร ไม่ได้ แม้นิดหน่อยก็ไม่ได้ เพราะมีความตระหนี่อยู่ในจิตใจ เราต้อง กำจัดความตระหนี่ออกจากจิตใจของเรา กำจัดความโลภ ความจริงความโลภก็มีอยู่ให้มันลดน้อยถอยลงอย่าให้มันมาก ถ้ามันมากเกินไปก็อาจจะทำให้ เรานั้น ทำความผิดได้ เพราะอำนาจของความโลภ มีการแข่งแย่ง มีการเอารัดเอาเปรียบ มีการฉ้อโกง ก็เกิดจากความโลภเป็นต้นเหตุ การกำจัดความโลภออกจากจิตใจของเราได้นั้น ก็ด้วยการให้ทานโยม ให้ทานก็คือการให้ ในสิ่งที่เรา ควรจะให้ ให้ในสิ่งที่เรา ให้ได้ ให้ด้วยความพอใจ ให้ด้วยความยินดี ให้แล้วไม่เกิดความเดือดร้อนในภายหลัง เช่นว่าให้เกินไป จนในที่สุดเราก็ เดือดร้อนเพราะการให้ทาน ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้ เกิดความรู้สึกว่าการให้ทานนั้น เป็นความไม่ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเรา ให้ในสิ่งที่มันเกินไป ให้ในสิ่งที่มันมาก เกินไปจนเรานั้น เกิดความเสียหายได้ ต้องพิจารณา มีปัญญาในการพิจารณาใน ทานที่เราจะให้ ท่านใช้คำว่าสุทินนัง วะตะเมทานัง คำว่าสุทินนังวะตะเมทานังหมายความว่า หรือแปลเป็นภาษาไทยว่า ทานนี้ เราตั้งไว้ดีแล้วหนอ เป็นสุทินนัง คือเป็นของที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ เรียกว่าปริสุทธิทานัง ของที่ได้มานั้นบริสุทธิ์ ไม่ได้ทุจริตมา เมื่อเป็นของบริสุทธิ์ เราก็ ให้ทานด้วยความสบายใจ เพราะว่าของที่ได้มานั่นมันบริสุทธิ์ แม้ของนั่นจะเป็นของนิดหน่อย เป็นของไม่มากอะไร แต่ความบริสุทธิ์นั่นสำคัญกว่า สำคัญกว่าของมากของน้อย เมื่อเราให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราก็สบายใจ เพราะของเราบริสุทธิ์ ไม่วิตกไม่กังวล ความบริสุทธิ์ นั่นแหละได้บุญมากอยู่ เพราะมีความบริสุทธิ์ ก่อนจะให้ทานก็มีความสบายใจ คือมีจิตยินดี อย่างโยมจะทำบุญใส่บาตร โยมก็คิดไว้ก่อนแล้ว ว่าเราจะใส่บาตร ของที่จะทำบุญใส่บาตร มีนิดหน่อยเอง แต่พอทำได้ เราก็ ทำบุญใส่บาตร ได้บุญมากโยม ของนิดหน่อยไม่สำคัญ สำคัญที่ ของที่เราได้มานั้นมีความบริสุทธิ์ เราก็ได้บุญ ส่วนผู้ที่รับทานของเรานั่นเรียกว่าปฏิคาหก ผู้ที่ให้เรียกว่าทายก ถ้าเป็นโยมผู้หญิงเรียกว่าทายิกา แปลว่าผู้ให้ ส่วนผู้รับเรียกว่าปฏิคาหก คือผู้รับ ผู้รับนั้นก็ต้องมีความบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ก็คือว่า รับตามความจำเป็น ที่ควรจะรับ อาหารที่ถวายนั้น บริสุทธิ์ ท่านเอาไปฉันให้เกิดประโยชน์ เพื่อดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็มีความบริสุทธิ์ใจในการรับ รับเพื่อ ให้มีชีวิตอยู่ได้การให้ทานนั้น จะต้องให้แก่บุคคลที่เขาอยากจะได้ เขาพอใจอยาก จะได้ เมื่อเราให้เขาเขาก็มีความพอใจ และเขาก็ได้ความสุข เพราะได้ ของที่เราให้นั้น จึงเป็นความพอใจกันทั้งสองฝ่าย ก็ได้ บุญมากโยม เรามีความปรารถนาต้องการบุญ ไม่ได้หมายความว่าการทำบุญนั้น คือการให้ทานนั้น จะต้อง ได้มาซึ่งชื่อเสียง หรือได้โชคได้ลาภ หรือถูกหวยรวยทรัพย์ โชคลาภนั้นมันเป็นเรื่องของบุคคล ซึ่งเราก็เอาไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญ ว่าทำบุญแล้วจะต้องมีโชค จะต้อง มีอานุภาพ ทำให้เราได้อย่างนู้นได้อย่างนี้ได้อย่างนั้น ตามที่เราปรารถนาเราต้องการ แต่สิ่งที่เราคำนึง ถึงการทำบุญก็คือว่าได้บุญ เป็นเบื้องต้น บุญคืออะไรบุญคือความ อิ่มอกอิ่มใจ ชื่นอกชื่นใจปลื้มอกปลื้มใจ มีความสุขใจ อันนี้เราได้แล้ว ไม่ต้องรอโอกาสต่อไปหรือก็รออานุภาพของบุญจะเกิดขึ้น เราได้ความอิ่มอกอิ่มใจชื่นอกชื่นใจปลื้มอกปลื้มใจ ก็ถือว่าได้บุญแล้ว บุญมันอยู่ที่ไหนบุญอยู่ที่ใจของเราเอง เมื่อใจของเราสบาย บุญก็เกิดแล้วโยม เราทำอะไรก็ตาม เป็นกิริยาอันเป็นบุญ เช่นเรามาช่วยเหลือคน ช่วยเขาด้วยแรงกาย บางท่านมาที่วัด ก็มาช่วยปัดกวาดวัด มาช่วยทำงาน ที่วัดทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้น เราทำแล้วเราก็ได้ความสบายใจความเป็นผู้มีจิตอันเป็นสาธารณะ ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลืองานศาสนา ช่วยพัฒนา สิ่งส่วนรวม เราช่วยทำ เราก็ได้บุญแล้ว ท่านเรียกว่าไวยาวัจจะไม บุญสำเร็จจากการ ขนขวาย ในการทำในสิ่งที่ดีที่งาม ทำในสิ่งที่เกิดเป็นประโยชน์ นั่นเรียกว่า มีแรงทำบุญ ทำบุญด้วยแรงกาย ความเป็นผู้มีจิตอันเป็นสาธารณะช่วยเหลืองานสังคมช่วยเหลือประโยชน์แก่ผู้อื่นช่วยเหลือสิ่งสาธารณประโยชน์ เราได้บุญแล้ว ทำบุญก็ง่ายอย่างนี้ แม้แต่สิ่งที่ เราไม่ได้ทำบุญ ใจของเรายินดี เรียกว่ายินดีในการทำบุญโยมพอใจในการทำบุญ เรามีจิตยินดีในการทำบุญนั้น เราก็ได้บุญด้วย เพราะเรามีจิตยินดีในการทำบุญ มีความพอใจในการทำบุญ เมื่อจิตยินดีพอใจ ในการทำบุญ เราได้บุญกับเขาด้วย โดยที่ เราไม่ได้ทำบุญ ไม่ได้บริจาคทรัพย์ แต่ว่าได้บุญด้วย คือยินดีในการทำบุญ อนุโมทนาสาธุในการทำบุญ การอนุโมทนาสาธุในการทำบุญนั้น ก็ถือว่า เราได้บุญด้วยแล้ว เพราะมีใจยินดีในการทำบุญ มีจิตพอใจในการทำบุญ เรียกว่าทำบุญด้วยใจ การทำความดีอะไรก็แล้วแต่กิจที่เป็นบุญ เราอนุโมทนา ยินดีด้วย บุญของเราก็ได้ด้วย เพราะใจเรายินดี แม้แต่เราทำบุญด้วยตัวของเราเองนี่โยม แต่เราไม่ยินดีในการทำบุญนั้น บุญของเราก็ลดลง เพราะว่ามันไม่ยินดี อาจจะทำบุญด้วยการ หวังผลตอบแทนอะไรก็ตาม หรือทำบุญด้วยความจำเป็นจำใจจำยอมที่จะต้องทำ แต่ว่าไม่เกิดความพอใจยินดีในการทำ มีความจำเป็นต้องทำ เพราะว่าเหตุการณ์มันบังคับให้เราทำ ก็ได้บุญเหมือนกัน แต่ได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าเรามีจิตยินดีนั่นแหละจึงจะได้เต็มที่ แม้จะไม่ได้ทำ ก็ยังได้บุญอย่างเต็มที่ เพราะว่าใจของเรายินดี การทำใจให้ยินดีในบุญ ก็ถือว่าได้บุญด้วย บุญทางใจ ทำใจของเราให้มันเป็นกุศล กุศลแปลว่าใจดีโยม ใจดีนี่มีความสุขโยม เราตื่นเช้ามานี่ สิ่งที่เราจะต้อง ทำก็คือ ทำใจของเราให้ดี เมื่อใจของเราดี เราพูดออกมาก็ดี ทำอะไรมันก็ดีหมด เพราะว่าใจของเราดี ถ้าใจของเราเสีย พูดออกมามันก็เสีย ทำออกไปมันก็เสีย เพราะว่าใจไม่ดี ใจไม่ดีคือใจอย่างไร คือใจโลภ ใจโกรธ ใจ ดุร้าย เรียกว่าใจมันไม่ดี ต้อง ขัดเกลา ใจของเราให้ดี ฝึกใจของเราให้ดีแล้วเราก็จะ ได้ดี มีความสุข อยู่ที่การบริหารใจของเราเอง อยู่ที่การดูแลใจของเราเอง การเจริญสมาธิภาวนาก็ตาม เป็นการฝึกจิตของเราฝึกใจของเรา ให้ใจของเรานั้น เป็นจิตใจที่ดี เป็นจิตใจที่ประกอบด้วยความเมตตา เป็นจิตใจที่ประกอบไปด้วยความ ละอายต่อความชั่ว ความเกรงกลัวต่อบาป เราต้องฝึกใจให้ได้การสวดมนต์ไหว้พระนั้น เป็นบุญประเภทภาวนามัย บุญสำเร็จจากการภาวนา ภาวนาแปลว่าทำใจให้ผ่องใสทำใจให้สะอาด ให้ปราศจากมลทินในทางใจ คือความโลภโกรธหลงเป็นต้น ความโลภก็ตามความโกรธก็ตามความหลงก็ตาม ท่านเรียกว่ารากเหง้าแห่งอกุศล ก็คือว่าเป็นต้นเหตุ ของการก่อกรรมทำบาป คนที่ก่อกรรมทำบาปก็เกิดจากสามสาเหตุนี้ คือมีความโลภ มีความโกรธ มีความหลง อยู่ในจิตใจ จึงเป็นเหตุให้ ทำบาปได้ ถ้าไม่โลภก็ไม่ทำบาปถ้าไม่โกรธก็ไม่ทำบาป ถ้าไม่หลงก็ไม่ทำบาป การที่เราทำใจของเรานั้นให้สะอาด ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง นั่นแหละคือการ ภาวนา ทำใจให้ผ่องใสนี่แหละคือการภาวนา ทำใจให้มีความเมตตานั่นแหละคือความภาวนา อรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายธรรมะรับอรุณ ให้ธรรมะแก่ญาติโยมทั้งหลาย ก็เห็นว่าสมควรแก่กาลเวลาขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่รับฟังรายการธรรมะรับอรุณขอให้ท่าน มีความสุขมีความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย มีความสุขกายมีความสุขใจ มีความปรารถนาสิ่งใดขอให้ความปรารถนานั้น จงสำเร็จทุกประการ ทุกท่านเทอญเจริญพร